ท่านผู้ชมครับ <laughs> เห็นตัวอะไรมันเกาะอยู่ข้างบนแล้วมันกัดเมื่อกี้ไหม <laughs> โอเคครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมRoblox อีกแล้วนะครับ อยู่กันใน map Dino City นะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมอยู่ดีๆไดโนเสาร์ผมถึงกลายเป็นตัวใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆแบบเป็นไดโนเสาร์จอมพิฆาตอยู่ในเมืองนี้นะครับ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เมื่อวานผมได้ลงคลิปเจ้า map นี้ไปแล้วนะครับ ก็ผมยังเป็นแค่ไดโนเสาร์ตัวน้อยๆเลเวลแค่ 50 กว่าๆใช่ไหมแต่มาวันนี้ผมกลายเป็นจอมพลังแล้วนะครับ เป็นไดโนเสาร์เลเวล30 เอ้ยไม่ใช่31เลเวล131 นั่นเองนะครับ แล้วก็ปลดล็อกไดโนเสาร์มาค่อนข้างหลายตัวเลยทีเดียว แล้วก็ไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมเลเวลเยอะแล้วก็ทำยังไงให้มันเร็วๆนะครับ อย่างแรกคือคุณต้องมี Robux นั่นเองนะครับ แล้วก็กดซื้อไปเลยเนี่ยกดไปเรื่อยๆครับ แล้วก็แบบว่านั่งเนี่ยเล่นแม่งทั้งวันทั้งคืน <laughs> เล่นจนแบบว่าหลับคาคอมกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค ซึ่งไดโนเสาร์ที่ผมปลดได้อยู่ตอนนี้ก็เป็นไดโนเสาร์เอาง่ายคือมันอยู่ เกือบสุดท้ายนะครับ ซึ่งไอตัวสุดท้ายเนี่ยคือมันคือตัวนี้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่นะครับ ตัวสุดท้ายคือตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่แค่ตัวนี้อยู่เลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้ปลดล็อกไปค่อนข้างเยอะเลยนะ ตอนแรกจำเมื่อวานได้ไหมที่ผมลงคลิปไป ผมอยู่ประมาณตัวนี้ไม่ก็ตัวนี้นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมกระโดดมาประมาณตัวนี้แล้วโอ้โห บอกได้เลยว่าเทพกระอักเลือดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นตั้งแต่ตัวที่ผมไม่ได้เล่นให้ดูตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมเล่นตัวนี้ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันเหมือนนกเนาะนี่เป็นไง เท่ไหมโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกัดนี่แน่จะไฟกับพี่ละน้อง ดูเร็วพี่ซะด้วย131นะครับ นี่บินได้ด้วย โอ้โห โคตรเท่นะครับ นี่นะฮะทำลายล้างเมืองกันเลยทีเดียว ทั้งบินได้ทั้งแบบหมุนตีลังกา <laughs> นี่ฮะกัดเมืองกัดตึกนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่า เจ้านกน้อยตัวนี้ไม่น่าใช่นกนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กัดตึกไปนะครับอุ้ยนี่เราเจออาหารอโนชาแล้ว นี่นะตัวสีแดงวันนี้เลยขอกินหน่อย นี่แน่กัดทีละ500โอ้โหตัวแตกครับ <laughs> ซึ่งผมจะบอกนะครับว่าไอไดโนเสาร์แต่ละตัวเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมที่ผมเรียกมาเนี่ย ตัวไหนวะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่นะครับ มันจะมี skill ติดตัวนะครับ เห็นข้างบนหัวนี้ไหมคือมันคล้ายๆเหมือนรูป จรวดกระดาษใช่ไหมคือมันมีความสามารถในการบินนะครับ ก็คือบินแบบบินสูงแบบเหมือนจรวดกระดาษที่เราเอาไว้ปานะครับ ส่วนไอตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามา survey เจ้านกน้อยตัวนี้ก่อนนะครับไปมันไม่ใช่นกอ่ะ มันเป็นเหมือน ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรสักอย่างนี่แหละครับ แต่ผมก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็ทำลายโรงงานนะครับ ผมบอกได้เลยว่ายิ่งเลเวลเยอะเนี่ย EXP ก็ดูหลอด EXP ดิ เท่าไหร่วะเนี่ย หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน2ล้าน โอ้โห แล้วเรากัดตึกกัดอะไรพวกนี้ได้ทีละ180ทีละ90นะครับ ถ้ายังไม่ได้บวกกับไอคูณ2นี่นะ บอกได้เลยว่า โอ้โห กว่าจะเลเวลขั้นต่อไปของ132เนี่ยแทบกัดเลือดเลยนะครับ นี่นะฮะตีเลยโอเค ไม่บินแบบจรวดนะครับ ไม่พุ่งเหลาได้ <laughs> พุ่งเหลาพุ่งเหลานะครับ แล้วก็เอ้ยผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวก่อนไปผมเปลี่ยนตัวก่อนแล้วกันนะครับเอาเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองตัวนี้เหมือนจะมีพลังงานคล้ายๆแบบไม่ใช่พลังงานเหมือนเป็น skill ติดตัวคล้ายๆทำลายล้างนะครับนี่ไม่ทำลายล้างเราคือไดโนเสาร์สายทำลายล้างไปไหนเพื่อน <laughs> ตัวนี้วิ่งหนีผมนี่แน่ นี่แน่นะครับก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับการเก็บเลเวลให้ที่แบบว่าไวๆนะคือคุณเห็นตรงนี้ไหมครับ EXP area เนี่ย EXP Arena ไม่ใช่ area มันอ่านว่า area และ arena ไม่เป็นไรครับเนี่ยเราก็ไปยึดจุดนี้นะครับอย่าให้ใครมายึดได้นะก็คือจุดเนี่ย มันจะให้ EXP เราค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะโอ้โห นะครับเราก็ยึดแทนในหมอนี่นะครับเนี่ย แล้วก็ทำการรอมันยึดไปครับรอเอาเสาลงก่อนนะครับนะแล้วก็รอให้มันขึ้นเป็น capture เป็นชื่อเราก่อนนะครับว่าไงเพื่อนอะไรที่เราไม่ต้องเลยไม่ตะโกนใส่ว้าไปไหนอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ตายไปดินี่นะครับตอนนี้โซนนี้ผมได้ทำการยึดไปแล้วนะครับแล้วก็ เวลา30วิเนี่ยมาเห็นเวลาข้างบนไหมมันคือก็คือแบบว่าพอครบ30วิปุ๊บมันก็จะได้ EXP 200นี่นะฮะ200ต่อ30วินาทีนะครับเป็นไงไอตัวนี้มันจะมายึดที่ผมไม่ให้ยึดไปเลยไปกัน <laughs> นกล่วงไปไหนไปไหน อ๋อเนี่ยฮะเวลาคนเข้ามาไอตรงที่เราจุดยึดเนี่ยไอจุดยึดจุดยึด <laughs> เนี่ยครับมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนเมื่อกี้นะครับโอเค เนี่ยครับเราก็ยึดไปเรื่อยๆครับเนี่ยมันก็ได้ EXP เยอะนะครับ โอเคเราก็มาแล้วจ้าไดโนเสาร์สายทำลายเมืองนะครับวันดีเจ้าตัวน้อย กัด ตายไปดินี่ไหนตัวแตกไป ไม่แน่กระโดดสูงด้วยไดโนเสาร์โอ้โหไดโนเสาร์เวอร์ชันไหนเนี่ยกระโดดสูงได้ <laughs> โอเคกัดครับผมทำลายเมืองนะฮะกัดไป กัดไป รถก็ไม่เว้นอ่ะไม่แน่ไม่แน่เอ้ยเดี๋ยวว่าไงน้องตัวสีฟ้า ตัวแตกครับ กัดทีตัวแตกโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวต่อไปดีกว่านะครับตัวต่อไปคือตัวนี้รู้สึก skill ติดตัวน่าจะเป็นแบบเหมือนวิ่งไวนะใช่ไหมเดี๋ยวเราลองดู นี่ตัวสีทองโคตรเท่นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะวิ่งไวนะสังเกตเนี่ยเห็นไหมมันจะกระโดดไม่สูงเท่าตัว2ตัวแรกที่ผมเล่นเมื่อกี้นะไปไหนเพื่อนมาให้กัดซะดีๆนี่แน่ กัดอีกเฮ้ยเดี๋ยวตกน้ำ <laughs> กัดเรือพังไปดิ <laughs> นี่แน่ตอนนี้แบบว่าผมเป็น คนที่แบบว่าเลเวลเยอะที่สุดในเซิร์ฟตอนนี้นะครับนี่อ่ะโอ้โห กัดเข้าไปไม่แน่อย่าเมืองต้องโดนทำลายด้วยไดโนเสาร์แต่ที่มันกระโดดสูงนี่คือมันเด้งกระตึกนะมันก็เลย bug ขึ้นมาโดดสูงนะครับ <laughs> โอเคเราจะไปไล่กัดคนนะครับไม่ให้มันทำมาหากินกันเลยทีเดียว นี่แน่ไปไหนจ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรจะหนีทำไมนี่แน่เอากัดกัดกัดโอ้โหบังอาจกัดรุ่นใหญ่เหรอตายไปดิว่าไงเอาปะล่ะ <laughs> เหมือนผมไปบูลลี่เขาอะนะครับโอเคเนี่ยมันก็จะวิ่งเร็วนะครับโอเคเดี๋ยวตัวต่อไปก็เอาเป็น นี่ไทรเซราทอปนะครับ มันก็ skill ติดตัวคล้ายๆแบบทำลายล้างนะใช่ไหม ดูดูดู นี่ทำลายล้างเนี่ยกระโดดไม่สูงนะครับพวก skill ติดตัวที่มันแบบเป็นสายทำลายล้างอะไรพวกเนี้ยไม่รู้ผมอาจจะดูผิดเป็น skill อย่างอื่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนี่ยเห็นปะมันก็จะแบบ กระโดดไม่สูงแต่มันเน้นแบบทำลายสิ่งของสิ่งปลูกสร้างอะไรพวกนี้นะครับชนไปดิ ชนไปดินี่แหละชนไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวไดโนเสาร์เจออาหารอโนชะไปไหนจ้าขอกัดไม่ได้กัดขอชนหน่อยโอ้โหหนีหนีมันหนีมันหนีอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตายไปดิเอาไม่ตายนี่แน่ <laughs> เอาว่าไงจะไฟเหรอไฟปะล่ะไฟปะล่ะเอาปะล่ะนก นี่แน่ให้มันรู้ซะบ้างเล่นกับใครนะครับรุ่นใหญ่ <laughs> รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เอ้ยอย่าพึ่งมาอีกแล้วเหรอตัวนี้จะเอากับผมใช่ไหมมาเลย <laughs> เอากระเด็น <laughs> มันบินหนีครับโอ้โหป๊อตนี่หว่านึกว่าจะไฟที่ไหนได้กระโดดหนีไปซะแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเจออาหารอโนชาอยู่ตรงนั้นครับเอาปะล่ะไฟเปล่าไฟเปล่านี่ไทรเซราทอปหุ่นยนต์นะเว้ยตายไปดิตายตายไปหนึ่งตายไปสองโอ้โห บอกเลยเก็บสามครับเก็บสี่ไหม เก็บ หมดตี้ <laughs> โอ้แต่ว่าทำไมมันหมุนอย่างนี้ล่ะลูกโอเคอ้าวว่าไงไทรเซราทอปรุ่นเล็กอย่ากัดกันอย่ากัดกันพี่มาแล้วน้อง เอาปะล่ะงัดปะล่ะตายไปดิแหมซาผิดคนก็อย่างนี้เลยครับไปเดี๋ยวเราตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อไปก็นี่มันคือสายพันธุ์อะไรครับ มันเหมือนไดโนเสาร์มีปีกไดโนเสาร์มังกรเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่แน่ นี่แน่มาเลย ไอตัวนั้นมันซ่ากับผมใช่ไหมเนี่ยมันไปยึดจุดผมคืนแล้วเนี่ยไอตัวนี้มันจะบินแล้วก็กระโดดสูงหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีปีกไงโอ้โหโคตรเท่ อย่านะยึดแล้วนะผมว่าเดี๋ยวมันต้องมาเอาจุดผมคืนนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันไปยึดจุดผมคืนแล้วเอามาดิมาดิ ลงมาเอาลงมาเปล่าไฟไปละเอามาดิโอ้โหกระโดดหนีบินหนีเหรอนี่โอ้เดี๋ยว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 ทำไมมันหมุนติ้วอย่างนี้ล่ะลูก พี่มาแล้วน้อง น้องจะยึดจุดพี่เหรอน้อง ให้มาดูซะบ้างใครเวลเท่าไหร่ แต่ตัวนี้น่าจะเวลแค่66นะครับผมเลเวล100เลยนี่บังอาจเห็นสีเหมือนกันหน่อยไม่ได้ทำเหยิมทำเหยิม โอเคครับตอนนี้เราก็ยึดจุดไปแล้วไปเดี๋ยวเราไปลุยเมืองต่อนะครับ เดี๋ยวไอ้เจ้าหมอนั่นมันต้องกลับมายึดที่คืนแน่นอนนะครับเพราะว่าเราไปยึดที่มันไงเอาแล้วตัวนี้นอนอยู่เอายังไงยังไงเอาหนีถอยหลังหนี <laughs> หนีทำไมไม่ต้องหนี โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหแล้วมันถอยอย่างว่าโอ้ยแล้วทำไมฉันกระโดดอย่างนี้เลยล่ะลูก มาดิมาดิ เอาปะล่ะ ตัวแตกไปดิมาแล้วจ้า ว้ามันเหมือนอีกัวน่าหรือกิ้งก่า <laughs> กิ้งก่าเวอร์ชันตัวใหญ่หรือเปล่า มานี่เลยมาให้กัดซะดีๆไอตัวนี้ด้วย เอาปะล่ะเอาปะล่ะหนีเหรอหนีไม่รอดนะครับไปเราเปลี่ยนตัวดีกว่านี่ต่อไปเป็นอะไร หุ่นยนต์เหล็กหรือเปล่า skill รู้สึกจะกระโดดสูงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ใกล้จะถึงตัวสุดท้ายแล้ว ไอ้มันเหมือนทีเร็กหรือเปล่าทีเร็กหุ่นยนต์ คำรามสักหน่อย ว้าเหม็นปาก <laughs> มาทำลายเมืองครับผม เดี๋ยวใครจะไฟเดี๋ยวได้เดี๋ยวอ้าวมีคนยึดจุดยึดจุดยึดยึดอะไรวะมีคนยึดจุดผมแล้วอ้าวโหตรงนี้ชุลมุนยังไงโดนไปดิแตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่งไอตัวนั้นแตกไปสองกระเด็นไปไหนแล้ว <laughs> เอาซ่าเหรอไม่แหละแตกไปสอง กิ้งกิ้งอย่าพึ่งโอ้โหบังอาจยึดจุดฉันเหรอ เจ้าซ่าผิดกลแล้วนะนี่เราเจอตัวนกตัวนี้แหละ ก่อนหน้านี้นายทำอะไรเราอ่ะมาให้กัดมาให้กัดไม่แน่ไม่ตายอีก ไม่ตายใช่ไหมไม่โอ้ยกระโดดหนีเลย <laughs> ตัวนี้มันกระโดดสูงไม่ได้นะครับได้แค่นี้เอง แต่มันก็สูงอยู่นะ <laughs> โอเคใครยึดจุดเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยว กลับไปยึดคืนก่อนนะครับปิ้วมาแล้วมาแล้ว ยึดคืนก่อนไม่ได้ที่ทำมาหากินนะครับเราต้องยึดคืน โอเค มา ตรงนี้เป็นจุด capture บอกได้เลยว่าสำหรับสายฟาร์มต้องทำนะครับเพราะว่ามันได้ EXP เร็วไงนะ AFK ได้เลยครับแต่ว่าต้องเป็นเซิร์ฟ VIP นะ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟทั่วไปก็อย่ามีคนมายึดกลับไงนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวตัวต่อไปเราจะเล่นเป็นนี่น่าจะหมดแล้วอันนี้เป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับถ้ากดไปอีกก็เป็นตัวเลเวลแรกแล้ว ตัวนี้คือตัวสุดท้ายครับไม่ใช่สุดท้ายเกือบสุดท้ายนะครับไอตัวเนี้ยตัวสุดท้ายตัวเนี้ยสุดท้ายเลย ไม่เป็นไงก็อดซิลล่าวะเนี่ยโอ้โหก็อดซิลล่าหุ่นยนต์มันไม่น่าใช่ไดโนเสาร์แล้วครับ <laughs> มันคือก็อดซิลล่าดีๆนี่เอง มาไอตัวนกจะ fight ใช่ไหม จะ fight กับพี่เหรอน้องก็อดซิลล่ามาแล้ว เอาปะล่ะเอาปะล่ะ fight ปะล่ะจะไปไหนไปนี่แหละโดนไปหนึ่งดอกถึงกันล้มกันเลยผมมาล้มโอ้ยโอ้ย ไม่ยึดก็ได้โอ้โห กระโดดซะแบบติดจรวดไงเฮ้ยเดี๋ยวเราไปทำลายเรือก่อนนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ายิ่งตัวใหญ่นะครับสามารถทำลายได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับเนี่ยก่อนหน้านี้คลิปที่แล้วผมยังถล่มเรือถล่มก้อนหินอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับพอมาคลิปนี้บอกได้เลยว่านี่พังกระจุยกระจายนะครับ นี่แน่ นี่แน่นะครับพังไปดิ ยึดเมืองนี้พี่ยึดครองนี่ครับ <laughs> นี่แน่โอ้คำรามรอบนึงคำรามคำรามอ้าวทำไมไม่คำรามวะ นี่เป็นไงเท่ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตัวสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับก็คือตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะ <laughs> เลเวลยังไม่ถึงไงโอเคกดไป มาแล้วจ้าเอ้ยนี่แต่ผมชอบตัวสุดท้ายคือมันชอบกิ้งไงเห็นนะมันเป็นเหมือนไดโนเสาร์กิ้งไงนะ กิ้งแล้วมันไวนะท่านผู้ชมเนี่ยอย่างไอตัวนี้ก็มันกระโดดสูงไงเนี่ยมันมีรูป skill เหมือนจรวดนะฮะเหมือนกับจรวดพับอันนี้ก็น่าจะวิ่งเร็วหน่อยเหมือนพวกไดโนเสาร์สาย speed อะไรพวกนี้ไหม นี่แน่ พังไปสินี่ ยึดเมืองกิ้งเป็นวันลิ่งเลยไอตัวนี้ตัวสีแดงมันซ่าครับมันซ่ากับผม ผมต้องไปจัดการอ้าวมีคนยึดจุดอีกแล้วบังอาจยึดของข้าเหรอน้องชาย ให้ดูซะบ้างเนี่ยของจริงเฮ้ยหนีเลยนี่ไปไหนตัวแตกไปดิ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวนั้นมาแล้วตัวนั้นมาแล้วเอาไปละเอาไปละ ไฟเปล่าเอาหนี <laughs> นี่แน่โดนหนึ่งดอกกระโดดหนีเลยโอ้โหอะไรกันไม่สู้นี่หว่า เดี๋ยวกัดตัวน้อยๆก็ได้เข้ามา กัดตัวแตก แตกไปสิ ไหนไอ้สองตัวแล้วครับอ้าวตัวสีเขียวจะเอาเหรอเดี๋ยวรู้เรื่องมาแล้วมาแล้ว นี่ ไม่โดนโดนโอ้โห บอลลิงเฮ้ยอ้าวมีคนยึดจุดได้เลยได้เลย พี่มาแล้วน้องกิ้งเป็นบอลลิงมาแล้วไอ้ตัวนี้ก่อนเลยนี่แน่ ยึดหรอกล้าซ่าเหรอน้องชาย พี่เนี่ยไดโนเสาร์เกือบสุดท้ายแล้วนะ เอาวะล่ะตัววะล่ะอย่าหนีดิ พี่กิ้งเป็นบอลลิงไอ้แหละโดนหนึ่งดอกสองดอก <laughs> หนีเลย <laughs> โอเค โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะก็จากต่อจากคลิปที่แล้วไงเพราะว่าคลิปที่แล้วผมเล่นถึงแค่ตัวนี้เองใช่ไหมเนี่ยตัวแถวนี้แหละตัวไหนวะ นี่ตัวนี้นะครับแต่พอมาคลิปนี้ผมก็เล่นไปถึงเกือบสุดท้ายแล้วนะแต่ยังไม่ได้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ไปนะครับสวัสดีครับ